ข้อแรก ทำหัวให้โล่งเข้าไว้นะคะ การรับฟังใครสักคนนั้นอย่างตั้งใจ และเข้าใจก็เหมือนกับการเรียนรู้ค่ะ เรื่องราวของคนอีกคน ดังนั้นเราต้องทำหัวให้โล่งเข้าไว้นะคะ เคลียร์สิ่งที่เราคิดอยู่ในหัว เพื่อให้เราได้โฟกัสกับคนพูดอย่างเต็มที่ค่ะ ข้อที่สอง ใช้ empathy ในการฟังค่ะ เปิดใจฟัง ฟังอย่างตั้งใจ ฟังโดยไม่ตัดสินผู้อื่น นั่นคือการฟังโดยใช้ empathy ค่ะ ความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น มันไม่ใช่การที่เราฟัง แล้วเราคิดตามหรือคล้อยตามสิ่งที่คนพูดพูด แต่เรารับฟังอย่างเป็นกลางค่ะ ไม่ตัดสินว่าใครถูกหรือใครผิดในเรื่องนี้ ยกเว้นคนที่พูดต้องการความคิดเห็น จึงค่อยแสดงความคิดเห็นออกไป ตามที่เราเข้าใจ เพราะการตัดสินจะทำให้เรามองเรื่องราวที่คนเล่าเปลี่ยนไปเลยค่ะ เราอาจมองคนพูดแย่ลง และทำให้เรารู้สึกแย่กับเรื่องที่เพื่อนกำลังเล่าให้เราฟังก็ได้ค่ะ ซึ่งนั่นจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเรากับผู้พูดในอนาคตได้ค่ะ ข้อที่สาม ฟังด้วยความอยากรู้เป็นยังไง ความอยากรู้ในที่นี้หมายถึงความกระตือรือร้นที่เราอยากฟัง ความใส่ใจในการถาม เช่น ช่วงไหนที่เพื่อนเล่า ไม่เคลียร์ ไม่ชัดเจน ก็ให้เราถามรายละเอียด เจาะลึกเข้าไป ว่าทำไม เกิดอะไรขึ้น มีรายละเอียดตรงไหนหรือเปล่า ที่อยากเสริมหรือเพิ่มเติม ซึ่งการใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แบบนี้จะทำให้คนพูดรู้สึกว่า คนฟังใส่ใจ และต้องการรับฟังอย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่สี่ ภาษากายก็สำคัญนะคะ นอกจากคำพูดที่เราใช้สื่อสารกันตามปกติแล้ว ภาษากายที่เราแสดงออกก็เป็นอีกภาษากายที่สำคัญ การถอนหายใจ การไม่สบตา ไม่มองหน้าคนพูด จะทำให้คนพูดรู้สึกว่าคนฟังไม่อยากฟัง แต่ถ้าเราผงกหัวตามเป็นระยะระยะที่คนพูดเล่า เราสบตากับคนพูด จะทำให้คนพูดรู้สึกว่า เรากำลังตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า พูดซ้ำและสรุปเรื่องราว เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องราวอย่างครบถ้วน และเป็นการรีเช็คข้อมูลต่างๆ ที่คนพูดเล่า การที่เราพูดประโยคของคนพูดอีกครั้ง หรือที่เรียกว่า paraphrase ถือเป็นการให้คนพูดได้ทบทวน สิ่งที่ตัวเองเพิ่งพูดออกไป และปิดท้ายด้วยการสรุป คือเราต้องฟังคนพูดเล่าให้จบ จึงสรุปสั้นๆค่ะ ตามความเข้าใจของเราอีกครั้ง เล่าสิ่งที่เราเข้าใจให้คนพูดฟัง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นการเช็คความถูกต้องของข้อมูลภายในตัว และที่สำคัญเป็นการแสดงถึงความใส่ใจของคนฟังค่ะ วิธีการเป็นผู้ฟังที่ดีทั้ง ห้า ข้อนี้ จะช่วยให้เพื่อนๆ ได้พัฒนาเรื่องการเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองนำไปปรับใช้กับตัวเองดูค่ะโรงพยาบาลราชพฤกษ์ อบอุ่นเหมือนบ้าน เชี่ยวชาญการรักษา เยียวยาด้วยหัวใจ